ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับพ่อตาบค่ะค่ะพ่อตาบนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นผีผู้เฒ่าเนาะค่ะให้เอาเล็กน้อยไปเลี้ยงเพิ่นว่าเนาะค่ะค่ะเรื่องราวความฝันของพ่อตาบเพิ่นจะให้แนวทางเฮาจังใดเฮากับไปฟังเอาน้ำกันเนาะค่ะกับความฝันของพ่อตาบสวัสดีค่ะพ่อตาบสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะลุงตาบค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับพ่อตาบเนาะค่ะพ่อตาบนี่เพิ่นฝันค่ะ เพิ่นสิฝันจังใดเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของพ่อตาบพร้อมๆกันค่ะฝันจังใดค่ะพ่อตาบ
ห้วยฝันจังสี่แล้วมื้อนั้นมันหลังเลขออกมาประมาณจัก สองสามมื้อคืนวันที่เอ่อสิบแปดหรือหยังนี่ล่ะว่าว่ามันคือวันที่สิบแปดน่ะแม่
ค่ะ ค่ะ
ฝนมันตกแห้ง
อืม
ฝนตกลมกระโชกบาดนี้โอ้ย สามสี่ทุ่มก็บ่ได้นอน
ค่ะ
นอนดึกแล้วบัดมานอนมานอนดึกแล้วมานอนบ่หลับก็เลยพากันจุดธูปจุดเทียน <coughs> จุดธูปจุดเทียนกราบไหว้เจ้าที่เจ้าทางมันซะ
ค่ะ
เออลูกหลานสิเดินทางเด้อว่าซั่นเออจุดธูปจุดเทียนมามานอนหลับเคิมๆไปประมาณจักขอนนี่แก่ขึงรับขึงตื่นนี่ล่ะ
อืมแปลแปลว่าพ่อตาบนี่ไปอยู่จังหวัดอื่นสิกลับมาบ้านเกิด
แม่น
อ๋อค่ะ
พอมันก็ได้เวลาสิเดินทางวันซะวันที่สิบแปดนั่นละ
อืม ค่ะ
ฝนมันตกหนักลมก็สูงแฮงเออมันก็เลยนอนดึกแน่ก็ประกันจุดธูปจุดเทียนกราบไหว้ก่อนสินอน
ค่ะ
บ้านนี้ก็เลยมานอนหลับครึ่งหลับครึ่งตื่นนี่แหละวะฝันวานอันมันมีเด็กหน่อยได้ไหม
อืม
พี่ละคือจังคือจังมุงหนามาทางดงกระสู้พี่ได้
อืม
คือจังมุงหนามาทางดงกระสู้ทั้งแถวสิมุงหนาไปทั้งเฮือนสร้างรอยทั้งยังแถวหน้าพ่อใหญ่หนุ่ยยังเสียความหมาย
ทั้งมหาไซจังซั่นแม่นบ่
เออออกไปทางมหาไสล่ะ
อ๋อค่ะ
คาดว่าบาดนั้นมันผัดไปพ่อเด็กหน่อยอยู่หันบาดนี้
ค่ะ
เอ๊ะมันคือจังเด็กหน่อยคือจังอยู่แถวเฮือนพ่อใหญ่หนุ่ยคือจังเฮือนพ่อใหญ่หลอดคือแถวลานมันยังเด็กหน่อยผู้ยิ่งแหม
ผู้ใหญ่ปานใดค่ะ
โอ้ยมันก็สิใหญ่ใช่แล้วกำลังดูดนมจีจ่าจีจ่า
กำลังย่างหัดย่างซั่นบ่
โอ้
กำลังกินนมบ้านออกนมอยู่เนาะ
เออบาดนี้ทั้งทั้งผู้เฒ่านั้นแล้วว่าเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงแล้วว่าข้าวจูนพูนอีนิดหน่อยนิดหน่อยผู้หญิงนั่น
อืม โอ้
คือสิรุ่นลูกอีพ่ายนะคือเพิ่นบ่ทันลานมดอกมันยังยางจีจ้าจีจ้า
ค่ะ ค่ะ
มันก็ดูดนมปองอยู่ห่วยมันก็พ่อแม่มันก็บ่มีเขาว่าเอาไปเลี้ยงแน่เราว่า
ค่ะ
ค่ะ
อันพ่อใหญ่นั่นก็จักอยู่ทางไหนดอกคือจังเราบอกในสวนคือจังหาเว้นหนาดอกพ่อใหญ่คนคนเฒ่าบอก
ได้ยินแต่เสียงบ่เห็นโต
บ่ได้ยินแต่เสียงผู้เฒ่ากักๆแล้วเอาไปเลี้ยงเด้อเฒ่าอันไปเลี้ยงเด้อเราตัวสิเมื่อเฮือนสิเมื่อสั่นก็เอาไปเลี้ยงแน่แล้วว่า
อืมค่ะ
อันอันอันนี้ก็อุ้มมันซะแล้วบาดมันเป็นตาหักแต่แหมขาวจูนโพน
อุ้มมาเรือนบ่
แก้มตัวรู้ ก็อุ้มเล่นอยู่หันแล้วล่ะ
ค่ะ
อ๋อ
อุ้มเล่นหยอกเล่นป้วนเปียดอยู่หันโอ้ยเฮิงแหม
เพิ่นเพิ่นก็ดูดนมขวด
ค่ะ
เออมันก็ดูดนมมันก็แล่นเหรียญตามมาซามันเด็กหน่อย
อ๋อค่ะ
เนี่ยพ่อแม่มันก็จะไปทางไหนแล้วบัดนี้อันนี้อันพ่อใหญ่โตผู้นึงเราอยู่ในขางสวนขางหัวขางเงินเราเอาไปเลี้ยงเท่านั้นไปเลี้ยงนะบ่าวา บ้านนี้ ไอ้คือจังพ่อนี่สิมุ่งหน้าไปทางดงกุสู้
ค่ะ
สิไปดงกุสู้แต่หาไปว่าทันฮอดมันสิมาตกอยู่บางเขิงทางคือยังแถวขุมเฮือนปลาเสียอันนี่แม่
อื
ค่ะ
เบิ่งทางนั่น
ม ค่ะ
แต่ว่าเอ้าไปพ่อเด็กหน่อยนี่ว่าพอใจโตแล้วอันอันไปเลี้ยงแน่แล้ววะว้ายเอาไปเลี้ยงจะได้พ่อใหญ่ข่อยก็บ่มีลูกเมียสิเลี้ยงได้บ่ว้าวลูกเมียเขามีอยู่คนเดียวนี่เออหาเสากินคำมันคือคือสิหูจักเลี้ยงเมียเขามีว่า
อืม เลี้ยงบ่เป็นว่าจั่งซี้บ่
สิเป็นหยังล่ะเอาไปโหลดเป็นไงล่ะเราอ่ะเออมันก็จริงมันก็แลนมันกำลังแลนหันมาแลนบ่แลนบ่หันในหล่มเป๊ะอีเด้หล่มเป๊ะเดี๋ยวมันแลนนั่น
ค่ะ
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 มันดูดนมอยู่แม่
ค่ะ
ค่ะ
อุ้ยขาวจูนพูนเลยเด็กน้อย
เป็นเด็กน้อยผู้หญิงหรือผู้ชาย
เด็กน้อยผู้หญิงก็คักแล้ว
เป็นผู้หญิง
เป็นเด็กน้อยผู้หญิงบ้านนี้
เออ
พ่อใหญ่ที่ถามให้ลุงเอานี่ เห็นบ่เห็นเพิ่นบ่
บ่เห็นตัวเราแล้ว
ได้ยินแต่เสียง
เออคือจังเราคล้ายๆว่าคือผู้เฒ่าสิโศกหญ้าอยู่ดินน้ำดอนหยังสักอย่างนี่
โอ
ได้ยินแซ้บแซบแซบ
เออได้ยินเสียงหางแนมห้างบ่เห็นดอก
ค่ะ
แต่ว่าเฮือนคนหลังบ่ใหญ่เด้อเฮือนหลังใหญ่อยู่เฮือนนั่นเออเห็นเฮือนหลังสองชั้นพุ่นละเฮือนหูอยู่
ค่ะ
ปรากฏว่ามีมีภูมิใหม่บังละไหวบ่หรือจังไดหรือโล่งๆหากบ่เห็นตัวคน
จักแล้ว มันก็มันก็บ่ถึงขั้นโดดมันก็มีป่ากล้วยป่าอ้อยเฮาป่ามะฮุ่งมะขี้มะเขือหยังนี่ล่ะข้างเฮือนเรา
เห็นแต่เสียงออกมา
แต่เราเว้าหางแนมหาเราบ่เห็นบาดนี้
อ๋อ
เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงแล้วว่าห้วยพ่อใหญ่เอาไปเลี้ยงจังข่อยก็อยู่ผู้เดียวลูกเมียก็บ่มีข่อยจะเฮ็ดจังได
ค่ะ
ท่านนี่ก็โอมซะแล้วบาดนี้
ค่ะ
พอนี่โอมมันเป็นตะหักแหมเลยโอมโอมมันก็บ่แค่เด้มันก็บ่ให้เด้
ก็ให้อุ้ม
อืม
เออโอมแน่ก็ว่างไว้แน่โอมแน่ว่างไว้แน่
อืม
ในมือนี่โอม
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าบาดพอโอมไปโอมมามันเหิงแล้วบาดนี้มันก็มันก็จักจักหูหูซึกหูเมื่อ
โอ้รู้สึกว่ารู้เมื่อค่ะ
หูเมื่อมาน่ะมันมันเที่ยงคืนเลย
โอ้
ฝนมันยังตกอีกอันอยู่สระบุรีก็อยู่หูเมื่อมาก็ยังแพะพะแพะ
แต่ฝนก็ยังตก
ค่ะ
พะอยู่หูเมื่อก็มานี่
ในใจนั่นในใจนั่นคิดอยากได้บ่
โอ้ยจะมันจังได้แล้ว
คิดว่าสิเอาอยู่บ่หรือจังได
ว่าคักๆอุ้มอุ้มมาแหละแต่ว่ามันหักอุ้มมันก็ว่าสิอุ้มมันว่าว่าสิบุ่งน้ำมันเฮือนล่ะ
แต่ว่าหูเมื่อก่อน
มันหูเมื่อก่อน
คิดว่าสิ
พอหูเมื่อ
อืม
เอาอยู่
มาเนี่ยฝนพอหูเมื่อมาฝนก็ยังตกบนเสาอยู่
อืมเพราะว่า
ค่ะ
หลังคายังแพะแพะแพะอยู่อยู่แคมป์คนงานนั่น
คืนฝนก็ตก อ๋อ ค่ะ
ลมก็ยังคือโศกกระโซยคือเก่า
ค่ะให้
อ้าวว่า
พ่อตาบนี่สิตีเป็นตัวเลขตัวใดคะ
ห้วย
เด็กน้อยเนาะ
คันคันคือแต่ปูแต่ปูนี่ก็เด็กหน่อยมันก็นึงแหล้
ค่ะ
วมือก็หาแหม่มันมันก็มันสิแปลยาก
เพราะว่าได้อุ้ม
อ๋อ
เออ
ค่ะ
หนึ่งห้า
อุ้มเลยอุ้มเต็มมือ
อุ้มนี่เขาสิตีเป็นตัวใดคะ อุ้มคำว่าอุ้มนี่
จักแล้วมันก็
หรือสิเอาผู้เฒ่าใส่นำบ่เพราะเพราะว่าบ่เห็นตนเห็นโตนี่
คันเอา บ่เห็นไหน
บ่บ่เห็นนี่หมายถึงว่าผีคักๆเนาะ
อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทางนี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นเอาเด็กน้อยมาฝากไว้ด้วยจังได๋มันได้ยินเสียงเราเว้าอยู่หากบ่เห็นคน
เพราะว่า ค่ะ
แต่เด็กน้อยอุ้มเต็มมือขาวจนโพน
ค่ะ
หัวเด็กน้อยมันก็นึงเท่านั้นแหล้วหัวมาหัวเมื่อก็มาจนนอนบ่หลับจนหัวเมื่อ
ค่ะ หนึ่งห้าหยังค่ะ
หนึ่งห้าห้าหนึ่งนี่แหล้ว
หนึ่งห้าหนึ่ง
ถ้าเป็นสามตัวครับถ้าเป็นสามตัวบนเก้าเก้าใส่
เก้า
เก้า
หนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
หนึ่ง
ห้าเก้าจั่งซี้บ่
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้าจั่งซี้เนาะ
โอ้ถ้าเป็นเลขสามตัวบนนะ
ค่ะ หนึ่งห้าเก้า
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
เด็กหน่อยตีเป็นหนึ่ง
เออ
ค่ะ
มือเฮาตีเป็นหา
มือนี่เป็นห้า
แม่นบันแต่เป็นสองตัวล่างก็หนึ่งห้าห้าหนึ่งเท่านั้นง่ายๆสามหลุมแหม
อืมจั่งซั้นเนาะ
ค่ะ
เออ คือวันที่สิบแปดที่ละฝนก็ตกอู้
หนึ่งห้าเก้า
ค่ะ
สองสามมื้อที่ต่อกัน
ให้เพิ่นตัดให้เพิ่นหมุนเอาเนาะ
ให้เพิ่นหมุนเอาค่ะ
แม่น
ค่ะ ให้เพิ่นหมุนเอาหรือสิมัก
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งหาหาหนึ่งก็ให้เพิ่นหมุนเอาหรือสิมักหาเก้าเก้าหาก็หมุนเนาะ
เออเขาก็หมุนไปหมุนมาให้ท่านผู้ชมมันหมุนไปหมุนมาตัดบนตารางกับสามสี่หลุมมันละ
ค่ะ ค่ะเอาไปตัดเด่นเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ฝันงามแต่ได้แต่หูเมื่อมันจะนอนบ่หลับ
อืม
ค่ะ
นอนแต่ก็บ่หลับโอ้ยลูกก็ดังพื้นดังไฟเสียปะทะกินน้ำหอนน้ำอุ่น
อืม
คืนวันที่สิบแปดก็ครั้งแล้วมันพายุ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เข้าอีกสองคนฝนก็ตกนะครับ
ค่ะเรื่องราวความฝันของลุงตาบมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
ตกมาตลอด มันก็บ่มีแล้วมีซ้ำนี่แหละฝันสัตว์งามๆแจ้งๆเลยล่ะ
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
คลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของ พ่อตาบค่ะ ค่ะ พ่อตาบนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ
ผมพูดหามันสองที่จะต่อต่อในขยายหนึ่ง
ฝันเห็นผู้เฒ่าเนาะค่ะเป็นผีผู้เฒ่า ให้เล็กน้อยเนาะค่ะ
ที่ให้ผมลอง
ให้เอาเล็กน้อยมาเลี้ยงเพิ่นว่าเนาะค่ะ
ถึงว่าสองสองสอง
ค่ะ ตัวเลขเพิ่นตีออกมาเนาะค่ะตัวเลขของเพิ่นก็หนึ่งห้าเก้าค่ะหนึ่งก็เป็นเล็กน้อยห้าก็เป็นมือเพิ่นมาเนาะค่ะเก้าก็เป็นผู้เฒ่าค่ะหนึ่งห้าเก้าค่ะวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ต้องหอมที่ดาวนี่หลัก หาแปด ที่บ้านเขาผมมีแน่เนี่ย
ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำดำรวยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของพ่อตาบเนาะค่ะ
ย่างยังบ่
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ
บ่ถึง ไปได้เงินหกพัน หกพันได้เลยเนี่ยคาเลยกระตับสอง
ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจข้ามก็ขอฝากช่องเจข้ามสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ
คากินกับพันหนึ่งเป็นสาม พันก็ว่าคาเลย
ค่ะมีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด
จะหายตัวแจกตัวอีกหนึ่ง แล้วก็อีโรอีกสอง
เจข้ามสามตัวเต็งค่ะจะไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ
คาศพ โตกับสาม หวยยังว่า
ค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ
ตัวซื้อมันหนังหาว่าพันอยู่
คลิปหน้าพ้อกันไหมค่ะสวัสดีค่ะ
บ้านผมว่า คิดคิดกับเบิด